ชัดเจนไหมออยเนาะอยู่ต่อก็ยิ่งชัดเจนเนาะ อย่าไปสร้าง กิเลสและความทุกข์อย่าไปสร้างโลกอีกเลยสร้างโลกก็คือสร้างครอบครัวสร้างลูกสร้างหลาน
อืม
อันนั้นไปสร้างเป็นกิเลสและความทุกข์ ว่าไงนะ ไหนพูดใหม่สิว่าไง
ก็ ก็จะพิจารณาตามที่หลวงตา แนะนำไปตอนเช้าค่ะ
ดีแล้วดีแล้วพิจารณาเพราะว่า มันเป็นความรู้ขึ้นมาเฉยๆอยู่ๆเราก็รู้ขึ้นมาเฉยๆว่าเนี่ย เดี๋ยว ออยนี่จะต้องไปเจอ กรรมอีกอะ ไปเจอคู่กรรม ให้ไปทุกข์เดือดร้อน สุดท้ายก็ ขนาดรู้ธรรมทั้งหมดแล้วสุดท้ายก็พ่ายแพ้ ไปมีความทุกข์ยากลำบากสร้างโลกสร้างลูกหลาน สร้างครอบครัว เป็นทุกข์อีก เพราะฉะนั้นเนี่ย เล็งพิจารณาอสุภกรรมฐานมรณานุสติ ทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืนเลย มันลงแก่ใจแล้วไอ้พวกกิเลสตัณหากามราคะมันก็ ถึงเวลามันกระทบเข้าจริงๆมันก็ยังมีสติ ที่จะ ตั้งมั่นได้ เราก็ต้อง ฝึกให้ดี ไม่ประมาทเนาะ พิจารณาสุภกรรมฐานความตายมรณะที่มันเน่าเปื่อยผุพังทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืน เนี่ย ไอ้ตัวนี้เป็นตัวหลักนะตัวเมนการพิจารณาสุภกรรมฐานมรณะสติทุกคนเนี่ย ว่าแม้แต่รู้เรื่องจิตเจตสิกเอาก็จริงอ่ะกิเลสตัณหากามราคะมันยังไม่ขาด กระทบแล้วมันก็ยังฟุ้งซ่านขึ้นมาได้ฟุ้งขึ้นมา ในตัวที่จะมาตัดพวกนี้ได้มันต้องอสุภกรรมฐานมรณาสติเนี่ยพิจารณาต่อเนื่องทั้งวันทั้งคืนมันจะตัดกามราคะที่กำเริบขึ้นมาได้ นั่นเนี่ย บางที พระที่มาอยู่กับเราเนี่ย แม้แต่ เข้าใจธรรมชัดเจนเนี่ย เราก็ยังบอกว่าให้ต้องให้พิจารณาสุภกรรมฐานมรณาสติทุกวันเลย วันหนึ่งต้องพิจารณา แม้แต่เข้าใจในธรรมเรื่องจิตเจตสิกชัดเจนแต่ก็ต้องพิจารณาสุภกรรมฐานมรณสติ อย่างต่อเนื่องที่แรกท่านก็ไม่เข้าใจว่าถ้าเข้าใจธรรมละเอียดขนาดนี้แล้วจิตเจตสิกละเอียดทำไมต้องพิจารณาสุภกรรมฐานมรณสติ บ่อยท่านพิจารณาไปเลยแล้วก็ดูเนี่ยเปิด YouTube ดู พิมพ์เข้าไปใน YouTube ว่า อสุภกรรมฐานมรณสติเนี่ยมันจะขึ้นมาเน่า เต็มไปหมดเลยต้องมาพิจารณาลงที่ตัวเราให้ได้ ว่าเราก็ต้องเน่าแบบนี้หนอนขึ้นอืดเขียวอืดตาถลนหนอนออกจากปากออกจากตาเนี่ย ถลนอย่างเงี้ยดูมันทุกวันทั้งวันทั้งวันเนี่ยดูจาก YouTube เนี่ย ดูเปลี่ยนภาพไปเรื่อยๆเพื่อไม่ให้มันชินกับภาพแล้วก็พิจารณาลงที่ตัวเราให้ได้ไม่ใช่ดูแต่ข้างนอก ต้องมาพิจารณาตัวเราให้ลงนี้ได้ พอถึงเวลาเดี๋ยวท่านก็จะต้องไปเจอคู่กรรม แล้วสุดท้ายก็จะพ่ายแพ้ถ้าไม่พิจารณาก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยมัน ต้อง พิจารณาไว้เนาะ แม้แต่พวกที่ก็ เข้าใจชัดเจนรู้เห็นจิตเจตสิกชัดเจนแล้วก็ยังถ้ามันไม่ลงแก่ใจจริงๆมันยังไม่ นิพพานจริงๆอ่ะเดี๋ยวมันก็ กามราคะตัณหามันก็ตีกำเริบขึ้นเวลาเกิดขึ้นมันเอาไม่อยู่
ถามหลวงตานิดนึงค่ะถ้าสมมุติว่าเอ้ยไม่สมมุติถ้าสมมุติว่าเอ้ยออยอะ <chuckles> ออยตั้งใจว่าคือเดี๋ยวจะอธิษฐานเลยว่าถ้าสมมุติว่ามีสิ่งนั้นเกิดขึ้นจริงๆอ่ะคืออะไรก็ตามอ่ะถ้าสมมุติว่าออยจะ คือเกี่ยวกับเพศตรงข้ามหรืออะไรก็ตามอะค่ะหลวงตา ออยไม่มีการคือพูดคุยเหมือนกับเป็นธุระคือถ้าสมมุติว่าพบปะคนนี้ต้องติดต่อได้แต่ถ้าเกินกว่านั้นน่ะถ้ามันมีเกิดขึ้นในใจออยอะ แล้วออยทำสิ่งนั้นไปอะให้ออยตายไปเลย
ก็ได้
อย่างเงี้ยได้ไหมคะ
ก็ได้ ได้ ก็มีเหมือนกันก็คือ พระที่พระภิกษุ จำไม่ได้ว่าหลวงปู่องค์ไหน ท่านก็มาเขียนประวัติท่าน เอามาเล่าว่า ตอนที่ท่านปฏิบัติอยู่ในถ้ำ ไปเดินธุดงค์ไปอยู่ในถ้ำ เทวดามาบอกว่าวันพรุ่งนี้ท่านจะเจอเนื้อคู่ท่าน ท่านจะต้องรีบหนีไปเพราะว่าท่านต้องพ่ายแพ้ท่านเอาชนะเขาไม่ได้หรอก พอท่านก็ไม่กลัวเพราะว่าท่านบอกว่าท่านปฏิบัติมา ได้ดีแล้วท่านก็ เชื่อใจตนเอง แต่ท่านก็ไม่ประมาทท่านก็ ออกไปบิณฑบาตท่านก็ ก้มหน้าเดินพิจารณาก้มหน้าตลอดนะ ไม่ เหลือบแลดูนู่นดูนี่อะไรเนี่ย เพราะเทวดามาบอกไปก่อนแล้วนี่ พอตอนเช้าไปบิณฑบาตก็เจอผู้หญิงใส่บาตรมือพอมือก็มาใส่บาตรเนี่ยมันขาว แค่นั้นแน่ขนาดเห็นมือเขานั้นแน่ ที่ใส่บาตรไม่เห็นหน้า คงเห็นมือแล้วแอบดูหน้าเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้มันพอเห็นมือแล้วมันโดนใจแล้ว พอกลับมาถึงถ้ำมันนั่นเนี่ย ข้าวปลาอาหารไม่ฉันเลยสึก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 อย่างเดียวมีแต่สึกอย่างเดียว ร้อนเป็นไฟแผดเผาด้วยกามตัณหา ราคะ มันแผดเผาทุรนทุรายข้าวที่บิณฑบาตมาไม่ได้ฉันเลย จะสึกอย่างเดียว คิดถึงแต่ผู้หญิงคนนั้นนะ ท่านก็ พอดี พ่อก็พาผู้หญิงคนนั้นขึ้นมาบนถ้ำเลย ด้วยกรรม พ่อพาผู้หญิงคนนั้นมาถ้ำตอนที่ใจก็จะขาดอยู่แล้ว พ่อพาผู้หญิงคนนั้นมายกให้ยกลูกสาวให้ พ่อรู้สึกว่าจะเป็นกำนันหรือผู้ใหญ่บ้านอะไรเนี่ยรวย แล้วเป็นลูกสาวคนเดียว ลูกสาวนี้ปกติไปอยู่กรุงเทพไปเรียนที่กรุงเทพหรือไงเนี่ย แล้วก็กลับมาบ้าน พระองค์นี้ก็ไม่เคยเห็นอยู่ๆก็กลับมาเจอกันได้อะ เลยก็บอกว่า พิจารณาดูไอ้หนุ่มทั่วไปแล้วเนี่ยไม่ไว้ใจเลยมันเดี๋ยวมันจะมาผลาญสมบัติหมด เห็นแต่ท่านเนี่ยเป็นคนดี มายกลูกสาวให้ท่านสึกมาแต่งงานกับลูกสาวมาของสมบัติเพราะมีลูกสาวคนเดียวเห็นท่านเป็นคนดีรู้จักท่านมาออกไปบิณฑบาตเป็นพระ เดินบิณฑบาตในหมู่บ้านนะรู้จักนะ ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นคนดีจะรักษาสมบัติไว้ได้รักษาลูกสาวแต่งงานกับท่านก็จะมีความสุข โอ้โหยิ่งอาการหนักเลยตอนนี้เพราะว่าตอนเห็นว่าบิณฑบาตก็จะใจจะแตกสลายอยู่แล้วกุฏิจะแตกหมดแล้ว ยิ่งกับลูกสาวมายกให้แบบนี้หมดสภาพเลย แต่ท่านใจเด็ด ท่านบอกว่าให้ขอเวลากี่วันไม่รู้ ขอให้ท่านพิจารณาแล้วท่านจะให้คำตอบแต่ระหว่างที่ขอเวลาเนี่ยห้ามขึ้นมาในถ้ำและท่านก็ไม่ ตั้งสัจจะอธิษฐานว่า ถ้าพระเหลืองหลุดออกจากร่างไปแต่งงาน มีครอบครัวเมื่อไหร่ขอให้ถึงแก่ความตายทันที แล้วท่านก็ไม่กินข้าวไม่กินไม่ฉันข้าวไม่ฉันน้ำเลย ยอมตาย เพราะมันยังทุรนทุรายจะให้พระเหลืองหลุดจากร่างให้ได้ ท่านไม่ฉันข้าวไม่ฉันน้ำ จนกระทั่ง ท่าน หมดจะดับแล้วจิตมันจะดับแล้วท่านก็คลานไป น้ำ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 คลานไปที่โอ่งใส่น้ำในถ้ำโอ่งดินใส่น้ำไว้ในถ้ำน้ำน้ำน้ำ คลานไปมือเอื้อมไม่ทันถึงโอ่งน้ำก็จิตดับวุบไปเหมือนคนตายไปแล้ว ท่านยอมตาย พอท่านฟื้นขึ้นมา มันเหมือนน้ำอมฤตชโลมใจ มันเย็นเยือกไปถึงก้นบึ้งหัวใจ กิเลสกามตัณหาราคะดับหมดเลย แต่ท่านก็แบกกดตะพายบาทหนีเลย เป็นอุทาหรณ์ เพราะไอ้กิเลสกามตัณหาราคะนี่มันไม่เข้าใครออกใคร ตอนนี้หลวงปู่เทศเทศรังสีวัดหินหมากเป้ง ท่านเขียนประวัติท่านมา ตอนท่านอยู่กับหลวงปู่สิงห์กันตยคโมหลวงปู่สิงห์กันตยคโมเนี่ย เป็น มือขวาของหลวงปู่มั่นที่มี จิตรู้จิตเห็นวิญญาณอย่างรู้คมมาก ก็เอาหลวงปู่เทศเทศรังสีวัดหินหมากเป้งมาบวช แต่หลวงปู่ก็สอนไปแล้วก็ปฏิบัติไปจนกระทั่งจิตของหลวงปู่เทศนี่มันเหมือนกับว่างไปหมดแล้ว ไม่ยึดถืออะไรแล้ว หลวงปู่สิงห์ก็ เหมือนกับออยเนี่ยปฏิบัติจนจิตดีหมดแล้ว แทบจะ โกนหัวบวชได้เลยไม่ต้องกลับบ้านเลย แต่หลวงตามาช้าพอดี มันเกิดมีความรู้ผุดขึ้นมาในใจเฉยๆว่า เจ้ากลับไปบ้านเดี๋ยวต้องไปเจอไอ้หนุ่มที่ถูกใจ เจ้าจะกรรมรับกรรมนี่ นั้น หลวงปู่สิงห์ท่านได้บอกท่านก็รู้อันเนี้ยท่านก็ให้หลวงปู่เทศ พิจารณาความตายอสุภกรรมฐานให้ต่อเนื่องไม่ขาดสาย ให้มาก แต่หลวงปู่เทศท่านไม่ยอมบอกว่า จิตท่านดีถ้าขนาดนี้แล้ว ทำไมยังต้องไปพิจารณาสุภกรรมฐานมรณาสติ หลวงปู่สิงห์กัตยากโมก็ บอกว่าท่านต้องพิจารณา เหมือนกับเราบอกออยนี่นะ ต้องพิจารณา หลวงปู่เทศไม่ยอมพิจารณาตาม พอหลวงปู่สิงห์บังคับว่าท่านก็เลย หนีออกจากหลวงปู่สิงห์ไปตามหาหลวงปู่มั่นพระโตที่เป็นอาจารย์ของหลวงปู่สิงห์ ไม่ยอมอยู่กับหลวงปู่สิงห์แล้ว ตามหาหลวงปู่มั่นอยู่นานจะไปถึงเชียงใหม่จะไปเจอหลวงปู่มั่น แรกพบหลวงปู่มั่นเนี่ย หลวงปู่มั่นบอกเลยว่าหลวงปู่เทศท่านเทศ ท่านต้องเชื่อผม ท่านต้องพิจารณาความตายพิจารณาสุภกรรมฐานมรณานุสติ ให้มากๆ หลวงปู่เทศก็ขัดใจมากตอนนั้นนะ เพราะว่าขัดใจหลวงเจ้าปู่สิงห์มาแล้วมาเจอหลวงปู่มั่นก็บอกแบบนี้อีกก็รู้สึกขัดใจเรื่องแรก ยังบอกว่า ในเมื่อไม่มีที่ไปแล้วอุตส่าห์มาจนถึงนี่แล้ว ยังจะต้องมาพิจารณาอสุภกรรมฐานมรณานุสติอีก ถ้ามันจะผิดยังไงถูกไงก็ยกให้อาจารย์แล้ว แล้วก็พิจารณาเอาขอพิจารณาสักตั้งหนึ่ง พิจารณา แล้วก็พิจารณาของท่านมาเรื่อยๆพิจารณาอย่างต่อเนื่องเอาเป็นจริงเป็นจัง ขณะที่ เราว่ากำลังดูรูปอะไรดูรูปอะไรอยู่ดูอะไรอยู่เนี่ยอยู่ๆเนี่ย กลิ่นกายผู้หญิงหอมเนี่ยมาชะโงกหน้ามาตรงข้ามหัวไหล่มาดูสิ่งที่ท่านกำลังดูอยู่ พอแค่หันไปโอ้โหแค่นั้นน่ะ ขนาดพิจารณามาดีแล้วเกือบเสียท่า แล้วก็รู้สึกว่ายังมีตอนอื่นอีกอ่ะ อีกครั้งหนึ่งด้วยตอนอื่นอีกตอนอื่นก็เนี่ยยังมีตอนอื่นอีก รู้สึกอ่ะ แต่หลวงตาจำไม่ได้แล้วอีกตอนที่สองเนี่ยหนักกว่าตอนแรก เกือบเสียท่า แต่ด้วยการที่ท่านพิจารณาอสุภกรรมฐานมรณสติมาตลอดท่านก็เลย รอดพ้นไปได้ เพราะว่าผู้หญิงคนนั้นนะท่านมีน้ำใจเขาด้วย คนที่สองเนี่ย ท่านมีน้ำใจเขาด้วย แต่สุดท้ายท่านก็รอดมาได้ นั้น ในเรื่องนี้มันโอ้ เป็นเรื่องที่อันตราย ขนาดหลวงปู่แหวนสุจินโนเนี่ย พระที่มีอภิญญาท่านก็บอกว่าบอกไม่ให้หลวงปู่แหวนไปที่แถว แม่น้ำโขงนะ จะต้องไปเจอคู่กรรมท่าน จะไปเจอเนื้อคู่ของท่าน หลวงปู่แหวนท่านก็ไม่กลัว เพราะท่านบวชมาตั้งแต่อายุ10 ขวบปฏิบัติมากับหลวงปู่มั่นปฏิบัติมาดีแล้วก็ไม่กลัว พอไปที่แม่น้ำโขงอ่ะ ผู้หญิงอ่ะพายเรือมาในแม่น้ำโขงอ่ะแม่เป็นคนพายผู้หญิงเป็นคนคัดท้าย พอเห็นหลวงปู่แหวนกำลังสรงน้ำอยู่ในแม่น้ำโขงอ่ะ หลวงปู่แหวนพอสบตากับผู้หญิงอ่ะเซเลยเซจะล้มลงในแม่น้ำเนี่ยจนเพื่อนเขาต้องเข้าไปประคองเพื่อนพาเข้าไปประคอง ส่วนผู้หญิงอ่ะตกตะลึงแล้วก็ ไม่ได้คัดท้ายเลย แม่อยู่หัวเรือก็เรือพุ่งเข้าตลิ่งชนตลิ่ง แม่เลยดูหันมาตวาดเลยได้สติ หลวงปู่แหวนก็ขึ้นไป พอขึ้นไปในวัด แม่พาผู้หญิงมาที่วัดเลย เนี่ยมัน กรรมจริงๆเลย แม่พาผู้หญิงมาที่วัด หลวงปู่แหวนท่าน แบกกลดสะพายบาตรหนีออกหลังวัดเลย ใจเด็ด คือยอมตายเพราะนั้นยอมตาย แต่พอเหลืองหลุดออกจากร่างขอให้ตายถ้ายังไปสร้างกรรม สร้างโลก สร้างครอบครัวยอมตายซะดีกว่า ก็ ตั้งใจมั่นแน่วแน่ก็ดีแล้ว พิจารณา มรณาติความตาย แม้แต่พระที่มาอยู่กับเรา ชัดเจนในเรื่องจิตเจตสิกเรายังต้องให้พิจารณาความตายบอกเดี๋ยวท่านจะต้องไปเจอ
หลวงตาพูดออยไม่อยากกลับบ้านแล้ว
<laughs> ยอมแลกด้วยชีวิต มันก็ชนะในทุกด่านนั่นแหละ ถ้ายอมแลกด้วยชีวิต เนาะ ชีวิตเดียวยังไม่ยึดถือชีวิตเลยจิตเจตสิกคือชีวิตเดียวยังไม่ยึดถือเลยยอมให้ เกิดชาตินี้ชาติเดียวภพชาติหน้าใหม่ไม่มี ชีวิตตัวเองยังไม่ยึดถือเลยจิตเจตสิกอะชีวิตเดียวจะไปยึดถืออะไรอีกแล้ว